โอ้ พอเข้ามาในส่วนที่ทำการผลิตชิ้นส่วนตัวต่อนะคะ จะพบว่ามีเครื่องจักรอยู่จำนวนมากเลยนะคะ ตั้งเรียงรายอยู่และแต่ละตัวนี้ก็กำลังทำการผลิตกันอย่างเต็มกำลังเลยนะคะ แต่ถ้าพี่แนนสังเกตดูนะคะ แทบจะไม่มีพนักงานทำงานอยู่เลยค่ะ การผลิตเนี่ยค่ะทำไมถึงมีเครื่องจักรเยอะมาก แต่พนักงานหรือว่าคนทำงานอยู่น้อยมากๆเลยล่ะคะ
This is one of uh, twelve modules. In here we have uh, sixty-four molding machines, and that's actually the same for all the modules in here. So in total in the factory we have more than seven hundred machines. And to, uh, to take care of these uh, sixty-four machines, as you can see, not a lot of people, but we are uh, in average six people taking care of uh, this, and that's twenty-four seven during, uh, yeah, during the day.
พี่เฮลิกบอกว่าเครื่องจักรแต่ละตัวนั้นสามารถผลิตตัวต่อได้มากถึง แปดพัน ตัวต่อ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชมลองคิดกันเล่นๆดูนะคะว่าที่โรงงานแห่งนี้มีเครื่องจักร เจ็ดร้อย ตัว ผลิตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะได้ชิ้นส่วนตัวต่อมากมายสักแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ และจากการคำนวณของ Lego ถ้านำเอา Lego สี่หมื่น ล้านชิ้นมาเรียงต่อกัน จะมีความยาวไปจนถึงดวงจันทร์เลยล่ะค่ะ
แล้ววัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตชิ้นส่วนตัวต่อเนี่ยค่ะ คืออะไรอะคะ
The plastic, as you can see coming in here, we actually have more than uh, thirty different kinds of plastic. But A B S is the, you could say, the high volume. That's more than eighty percent of what we actually produce is done in A B S.
อืมค่ะ
ต้นกำเนิดของตัวต่อนั้นก็เกิดจากเจ้าพลาสติกนาม เอ บี เอส นี่แหละค่ะ ซึ่งก็คือตัวเดียวกับที่ใช้ผลิตเป็นกันชนของรถยนต์ บอดี้ของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ด้วยคุณสมบัติที่เหนียว ยืดหยุ่นและคงทน จึงเหมาะกับการเล่นของเด็กมากที่สุด เพราะไม่ว่าจะต่อกี่ครั้ง ตกกี่ทีก็ไม่แตกหักง่ายเป็นอันตรายต่อเด็กค่ะคุณเฮนริกยังบอกกับแนนอีกนะคะว่าในแต่ละวันจะต้องใช้เจ้า เอ บี เอส มากมายถึงวันละ หกสิบ ตันเลยทีเดียวค่ะ แต่เนื่องจากเจ้าเม็ดพลาสติกชนิดนี้ไม่มีสี จึงต้องอาศัยเม็ดสีเหล่านี้มาช่วยเพิ่มเติมสีสันก่อนที่จะถูกส่งมาตามท่อเข้าเครื่องหลอมเครื่องนี้นี่แหละค่ะ
ขั้นตอนการผลิตชิ้นส่วนตัวต่อนี้นะคะ เครื่องนี้ก็จะใช้ความร้อนสูงมากๆเลยนะคะ หลอมให้เม็ดพลาสติกนั้นกลายมาเป็นพลาสติกเหลวๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะถูก ฉีดผ่านเข้าสู่แม่พิมพ์ค่ะ ซึ่งแม่พิมพ์นี้แหละค่ะที่จะเป็นหัวใจสำคัญหลักนะคะ ในการทำให้เม็ดพลาสติกเหลวๆนั้น กลายมามีรูปทรงตัวต่อต่างๆค่ะ อืม
แม่พิมพ์นั้นนะคะ ถูกผลิตขึ้นมาจากเหล็กกล้าที่มีความแข็งแรงและหนักมากค่ะ เพราะว่าในการผลิตตัวต่อแต่ละชิ้นนั้นนะคะ จะต้องรับแรงอัดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตันค่ะ เพื่อให้ได้ชิ้นตัวต่อที่สวยงามและสมบูรณ์แบบ แม่พิมพ์จึงถูกใช้งานอย่างหนักหน่วง ต้องรับแรงกด หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้งต่อสัปดาห์ แต่เชื่อหรือไม่คะว่าแม่พิมพ์แต่ละตัวนั้นสามารถใช้งานได้มากถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะแม่พิมพ์จึงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการผลิตที่ต้องเก็บรักษาดูแลอย่างดี ดังนั้นคุณเฮนริกจึงพาเราบุกเข้ามาถึงห้องแห่งความลับห้องนี้ค่ะ
นี่ก็คือห้องที่จะทำการดูแลแล้วก็รักษาแม่พิมพ์นะคะ ซึ่งเข้ามาภายในห้องนี้นะคะ ก็จะพบว่ามีพนักงานทำงานกันอยู่ประจำโต๊ะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ละโต๊ะนี้ก็จะมีเครื่องมือเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษาแม่พิมพ์ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการดูแลรักษาแม่พิมพ์ เพื่อให้แม่พิมพ์นั้นมีอายุการใช้งานได้มากถึง ยี่สิบ ปีนั้นเขาทำกันอย่างไรค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วในการดูแลหรือว่ารักษาส่วนที่เป็นแม่แบบเนี่ยค่ะ ส่วนไหนหรือว่าช่วงไหนนี่ถือว่าสำคัญที่สุดและต้องดูแลเป็นพิเศษบ้างคะ
Uh, it's a very important question because, um, as we know, all the parts of the mold are important, but all these parts here have to be clean and polished. As we know, the children are going to, to play with this, and they have to be hundred percent clean. And that's the reason why this part of the mold in general, when the injection process is finished, mustn't present no defects at all. Because, um, as I said, um, safety is very important. We're talking about children here, and children have to be safe.
ในการดูแลตรวจรักษาแม่พิมพ์นั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะต้องถอดแม่พิมพ์ออกมาเป็นชิ้นๆ เพื่อจะได้เช็คทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง นอกจากนั้นนะคะ จะต้องตรวจดูรอยแตกร้าวหรือบิ่นหักตรงไหนหรือไม่ ยังไม่พอนะคะ ก็ยังต้องนำตัวต่อที่ผลิตได้จากแม่พิมพ์ที่กำลังซ่อมมาตรวจเพื่อหาร่องรอยการแตกร้าวอีกด้วย
อืมส่วนคุณลุงท่านนี้นะคะ ก็กำลังใช้แว่นขยายนะคะส่องชิ้นงานอยู่ค่ะ ก็คือจะดูรายละเอียดของชิ้นงานนะคะ ว่ามีความผิดเพี้ยนหรือเปล่า ถ้ามีความผิดเพี้ยนนั่นโมตัวนั้นก็คือจะต้องดูแลรักษาหรือว่าซ่อมบำรุงอีกทีนึงค่ะ
ผลของการดูแลแม่พิมพ์ที่ดีนะคะ โอกาสที่ตัวต่อแต่ละชิ้นมีขนาดผิดพลาดเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มิลลิเมตร หรือถ้าเทียบเป็นปริมาณการผลิตออกมานะคะ หนึ่งล้านชิ้นจะมีชิ้นที่ไม่ได้ขนาดอยู่เพียงแค่ สิบแปด ชิ้นเท่านั้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีรูปแบบตัวต่อหลากสีหลายทรงนะคะ แต่เมื่อผ่านการขึ้นรูปแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะแต่ชิ้นส่วนที่มีการผลิตที่พิเศษกว่าชิ้นอื่นๆนะคะ ก็คือตัวต่อคนเล็ก minifigure หน้าตาน่ารักพวกนี้นี่แหละค่ะ
ใบหน้าของหุ่นหุ่นคนเนี่ยค่ะ จะมีทั้งหมดกี่ใบหน้าคะ
We have around five hundred different uh, heads uh, to the minifigure, Mo- most of them with a smile. Uh, we use uh, a lot of different uh, for Sheds, for Star Wars, for Ninjago, for Lego Systems. There's a lot of different.
Oh, a lot of face.
Yes.
Ooh.
การผลิตตัวต่อคนเล็ก minifigure นี้นะคะจำเป็นต้องมีการประกอบแขนขาเข้ากับตัวของหุ่นจิ๋ว เพราะชิ้นส่วนนั้นมีขนาดเล็กเกินกว่าที่เด็กๆจะประกอบเองได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ต้องมีการเพิ่มเติมสีสัน ลวดลายตามบทบาท และส่วนที่ถือว่าสำคัญที่สุด นั่นก็คือการผลิตส่วนหัวที่ต้องใส่ใจลงลึกถึงอารมณ์ความรู้สึก สีหน้า แววตา เพื่อช่วยเพิ่มอรรถรสให้กับผู้เล่นค่ะ
หลังจากที่เครื่องนี้นะคะทำการผลิตชิ้นส่วนตัวต่อจนครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เครื่องก็จะทำการแจ้งเตือนโดยสัญญาณไฟนี้นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหุ่นยนต์ขนส่งนะคะ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติค่ะมารับลังชิ้นส่วนตัวต่อนะคะ เพื่อเดินทางไปไว้ในโกดังเก็บชิ้นส่วนตัวต่อต่อค่ะ มาแล้ว
เจ้าหุ่นยนต์ขนส่งตัวนี้นะคะ จะทำงานด้วยระบบอัตโนมัติค่ะ ไม่มีคนคอยบังคับควบคุม กล่องไหนเต็มนะคะ ก็จะวิ่งมารับและเปลี่ยนกล่องใหม่ให้เลยแนนไม่แปลกใจแล้วนะคะ ว่าทำไมที่นี่แทบจะไม่มีคนทำงานอยู่เลยค่ะ
เมื่อมาถึงตรงนี้นะคะ เจ้าหุ่นยนต์ขนส่งนี้นะคะ ก็จะปล่อยลังค่ะ ไปตามสายพานนะคะ แล้วก็จะมีลิฟต์ขนส่งนะคะ มารับลังค่ะ เพื่อขึ้นไปเก็บยังข้างบนนู้นค่ะ
จากฐานการผลิตตัวต่อจำนวนมหาศาลที่ถูกบรรจุอยู่ในกล่องเหล่านี้นะคะ ก็จะถูกลำเลียงตามสายพานสู่โกดังแห่งนี้นี่แหละค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ นี่พี่เขาพาเนนเข้ามาในโกดังที่เก็บตัวต่อค่ะโอ้ทึ่งมากๆ แล้วพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วย ลังนะคะ หลากหลายสีเลยนะคะ ที่บรรจุตัวต่อค่ะ วางซ้อนๆกันเรียงสูงเสียดเพดานนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ ที่นี่อะค่ะ ในโกดังเก็บตัวต่อทั้งหมดเนี่ยค่ะ กว้างใหญ่ สักแค่ไหนคะ
The size of this room is uh, twenty-five meters in this way, and actually seventy-five meters in uh, this way, and actually the height in here is eighteen meters. And in total in here, all the uh, storage together, we can have uh, close to half a million of these uh, P-boxes in here.
ค่ะ
That's quite a lot. And that's actually the same as uh, three billion Lego uh, bricks.
ในโกดังอันใหญ่โตมโหฬารแห่งนี้เทียบเท่ากับตึกหกชั้นเลยทีเดียวค่ะ นี่แค่โกดังเดียวนะคะ ก็ยังสามารถเก็บกล่องได้เกือบ ห้าแสน กล่อง แต่ที่นี่มีทั้งหมด สี่ โกดัง ที่สำคัญนะคะ พี่เฮลิกบอกว่าถ้านำเอาจำนวนกล่องที่ผลิตได้ใน สิบหก เดือน มาเรียงต่อกัน มันจะกลายเป็นสะพานให้เราเดินทางไปเหยียบดวงดาวได้เลยล่ะค่ะ
หลังจากที่กล่องบรรจุตัวต่อนะคะ เดินทางมาจากส่วนของการผลิตชิ้นส่วนนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะถูกเจ้าหุ่นยนต์ขนาดใหญ่นะคะลำเลียงกล่องที่บรรจุตัวต่อนะคะ ขึ้นไปวางเรียงไว้ตามชั้นต่างๆนะคะ ซึ่งวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆค่ะ นี่ไปแล้ว
เชื่อหรือไม่คะว่าภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ เครื่องจักรตัวนี้สามารถลำเลียงกล่องได้ถึง หกร้อย กล่องเลยทีเดียวค่ะ นี่คือกล่องชิ้นส่วนเหล่านี้นะคะ จะเดินทางเข้ามาพักไม่นาน ก็จะถูกส่งไปบรรจุเพียงแค่สั่งการผ่านระบบว่าต้องการชิ้นส่วนหน้าตาและสีสันอย่างไร เครื่องจักรตัวเดิมนี่แหละค่ะ ก็จะตามหาจากบาร์โค้ดแล้วนำออกมาไปส่งเข้าสู่กระบวนการบรรจุ จากนั้นนะคะจะถูกจัดให้ครบเป็นชุดๆตามรูปแบบลงในถุงส่งผ่านเข้าสู่การบรรจุลงกล่อง พร้อมกับคู่มือ ปิดฝากล่อง แค่นี้ก็พร้อมที่จะส่งไปถึงมือเด็กๆทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยของเราด้วยล่ะค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ชิ้นส่วนตัวต่อบางส่วนนั้นจะถูกส่งเข้าสู่การต่อเป็นอาณาจักรที่เรียกว่าเลโก้แลนด์อีกด้วย เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันต่อนะคะว่าการเนรมิตตัวต่อชิ้นเล็กๆเหล่านี้ให้กลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้นั้น เขาทำกันอย่างไร เดินทางตามตัวต่อข้ามทวีปสู่ประเทศมาเลเซียกันค่ะ